สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนจากทางช่องนะครับผม คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่แอดมินให้รูดไปที่สี่นะครับผม ก็มาตามนัดนะครับผม สี่สองสองสี่นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม และก็ห้าสี่นะครับผมในรอบปกติ แอดมินให้ไปสี่ห้านะครับผมทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผม และก็สี่แปดนะครับผมหนึ่งสี่แปด ในรอบปกตินะครับผม แอดมินสามตัวนะครับผมแอดมินให้เจ็ดสี่แปดนะครับผม เสียดายนะครับผม ชุดสามตัวนะครับผมเกือบเข้าตรงๆนะครับผม ตามต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ห้านะครับผม สำหรับวันที่ห้าแอดมินก็ให้รูดไปที่ห้านะครับผม ห้าก็จะเป็นห้าศูนย์นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดและก็ห้าเก้านะครับผม ตัวที่แอดมินชอบนะครับผมก็จะเป็นห้าศูนย์นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ห้าเก้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ห้าสี่ห้านะครับผม สามห้าเก้า สองห้าหนึ่ง และก็หกศูนย์ห้านะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผมมาให้กับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ